ความเชื่อของคุณยกระดับชีวิตคุณ สวัสดีค่ะครู dani dani sopa คุณรู้ไหมคะกฎแห่งความเชื่อกล่าวไว้ว่าสิ่งที่คุณเชื่อด้วยความมั่นใจจะกลายเป็นความจริงในชีวิตของคุณ และกลายเป็นชีวิตของคุณในที่สุดค่ะ คุณมักจะมีพฤติกรรมสอดคล้องกับความเชื่อที่อยู่ในใจลึกๆของคุณ ไม่ว่าความเชื่อนั้นจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ความเชื่อทั้งหมดเหล่านั้นก็จะเป็นตัวกำหนดความจริงในชีวิตของคุณค่ะ และความเชื่อของคุณอาจจะมาจากการที่คุณดูทีวี ซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆหรือคุณอ่านหนังสือซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆความเชื่อเหล่านั้นมันก็ฝังลงในหัวของคุณฝังลงในจิตใต้สำนึกของคุณและคุณก็เชื่ออย่างเต็ม 100% เลยว่ามันเป็นเช่นนั้น และถ้าวันใดวันหนึ่งมีคนเขามาพูดถึง หรือมาถามถึงความเชื่ออันนั้นคุณก็มั่นใจเต็มร้อยเลยว่าอ้อมันเป็นจริงนะ มันเป็นเช่นนั้นนะ กับอีกความเชื่ออย่างหนึ่งอาจจะมาจากประสบการณ์ของคนคนหนึ่งเอามาเล่าให้คุณฟัง ตามประสบการณ์ของเขา ยกตัวอย่างเช่นสมัยปู่ย่าตายายที่เคยบอกคุณว่าเวลาอาบน้ำให้ใช้สบู่แล้วฟองเยอะๆนะจะได้อาบได้สะอาด คุณก็มีความเชื่อแบบนั้นมาตลอดเลยว่าเวลาอาบน้ำสบู่ต้องฟองเยอะๆนะจะได้อาบได้สะอาด แต่ในความเป็นจริงค่ะ ถ้าคุณได้เรียนรู้และศึกษาเรื่องสบู่อย่างลึกซึ้งและเข้าใจ คุณจะรู้ทันทีเลยว่าการที่สบู่มีฟองเยอะๆนั่นหมายความว่าเขาใส่สารเพิ่มฟองลงไปในสบู่ถูกต้องไหมคะ และสารเพิ่มฟองก็คือสารเคมี คุณรู้ไหมคะคุณเอาสารเคมีมาฟอกตัวอยู่นะคะ คุณเข้าใจหรือยังคะว่าความเชื่อสามารถยกระดับชีวิตของคุณได้ ถ้าคุณเชื่อว่าสบู่ที่ฟองเยอะ แล้วอาบสะอาด กับการที่คุณเรียนรู้การทำสบู่แล้วคุณได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าอ้อการที่สบู่ฟองเยอะน่ะเขาใส่สารเคมีลงไปนะฉันอาบสารเคมีอยู่นะ ผิวของคุณโดนสารเคมีทุกวัน เท่ากับคุณได้ยกระดับชีวิตของคุณแล้วเพราะคุณได้เข้าใจแล้วว่าการที่คุณทำสบู่ได้ทำสบู่เป็นคุณสามารถผลิตสบู่ที่มันเป็นฟองธรรมชาติ ได้ด้วยตัวคุณเอง ผิวของคุณก็จะได้ฟองที่ธรรมชาติ ที่คุณไม่ต้องใช้สารเคมีมาฟอกผิวของคุณอีกต่อไป เห็นไหมคะความเชื่อของเรามันสามารถยกระดับชีวิตของเราได้ ถ้าคุณเชื่อ คุณก็สามารถยกระดับชีวิตของคุณได้เช่นกันค่ะ คุณรู้ไหมคะ ความเชื่อที่อันตรายที่สุดก็คือความเชื่อที่จำกัดตัวเองค่ะ และไอ้ความเชื่อที่จำกัดตัวเองก็คือความเชื่อลบๆเกี่ยวกับตัวคุณและทัศนคติศักยภาพความสามารถของคุณ ความเชื่อที่จำกัดตัวคุณก็คือฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่เป็นฉันไม่สามารถฉันไม่เก่งฉันไม่มีความรู้โอ้ยมันแพงเกินไปคนอย่างฉันไม่สามารถคว้ามาได้หรอกฉันไม่สามารถเรียนได้หรอกเพราะฉันไม่มีเงิน ฉันไม่เก่งฉันทำไม่ได้ฉันจะทำได้เหรอ นี่คือความเชื่อที่จำกัดศักยภาพของคุณนะคะ วันนี้คุณจะยกระดับชีวิตของคุณ ด้วยความเชื่อของคุณได้หรือยังคะ เลือกเอาค่ะว่าคุณจะเชื่อแบบไหนเชื่อแบบยกระดับชีวิตของคุณหรือเชื่อแบบจำกัดชีวิตของคุณค่ะ อยู่ที่ตัวคุณนะคะ อยู่ที่ตัวคุณเพราะกฎแห่งความเชื่อ คือสิ่งที่คุณเชื่อและมั่นใจสุดชีวิต มันคือชีวิตของคุณ มันคือความเป็นจริงในชีวิตของคุณค่ะคุณเชื่ออะไรคุณได้แบบนั้นคุณเชื่ออะไรชีวิตคุณเป็นแบบนั้นค่ะ นะคะท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะเลิกเอาสารเคมีมา ใช้ที่ผิวของเราครูดานิแนะนำคุณไปเรียนรู้เรื่องการทำสบู่ที่คอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางนะคะคอร์สนี้ครูดานิสอนทำสบู่ ธรรมชาติคุณ ไม่ต้องเอาสารเคมีมาฟอกที่ตัวอีกแล้วค่ะคุณสามารถทำสบู่ที่มันได้ฟองแบบธรรมชาติเอามาใช้แล้วมาฟอกตัวด้วย สารธรรมชาติจากผักผลไม้ชีวิตคุณก็ปลอดภัยยกระดับชีวิตตัวเองไปอีกหนึ่งขั้น นะคะอย่าลืมนะคะว่าความเชื่อของคุณยกระดับชีวิตของคุณค่ะคุณอยากยกระดับชีวิตของคุณแบบไหนอยู่ที่ความเชื่อของคุณค่ะถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณเก่งคุณสามารถประสบความสำเร็จได้อะไรก็ได้บนโลกใบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะกับครูดานิ dani sopa เพราะความเชื่อของคุณยกระดับชีวิตของคุณค่ะ